สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับจากคราวก่อนเราดูไปแล้วนะสำหรับตัวโช้คหลัง ซึ่งผมใส่เข้าไปแล้วนะเห็นไหม กำลังจะไปใส่โช้คหน้าครับหมายถึงใส่สปริงอะนะนี่ไง ได้มาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ได้มาเรียบร้อยแล้วครับนี่ตัวนี้เห็นไหม Pro N อะไรนะ Pro Engine นะครับเป็นสปริง ของตัว NMAX นะครับ เป็น Linear Spring ไม่ได้เป็นแบบ Progressive นะครับของเดิมไอ้ตัวนี้มันเป็น Progressive นะสปริงอ่ะถ้าเพื่อนๆจำได้ที่ผมเคยถ่ายให้ดูไปแล้วนะตอนที่ไปทำกับช่างสำราญนะเดี๋ยววัน พรุ่งนี้ก็จะไปทำกับช่างสำราญเหมือนเดิมนะครับก็คือไปแก้นั่นเอง เพราะคราวที่แล้วคุยกันแล้วว่า ถ้ามีอะไรจะต้องแก้ไขก็ให้เอามานะครับซึ่งหลังจากผมใส่กล่องไปแล้วอ่ะตอนนั้นก็คุยกับช่างสำราญแล้วเหมือนกันว่าผมใส่กล่องนะ มันก็มีอาการแฮนด์ชก นะครับนี่หน้าตาสปริงแบบนี้ เห็นไหมมันเป็น linear spring นะความยาวเท่ากัน ขดเท่ากันทั้งเส้นนะไม่ได้เป็น progressive นะครับ จากที่เรากดดูก็รู้สึกว่ามันก็นิ่มอยู่นะนี่ให้กดให้ดูนะ เห็นไหม ใช้ได้ไหมดีกว่าเดิมอ่ะ วันนี้กลับมาแก้อาการนะครับ ผมได้สปริงมาแล้วอย่างที่เพื่อนๆรู้เนาะ เดี๋ยววันนี้มาใส่ จากคราวก่อนที่ เซตไปแล้วพอผมใส่กล่องหลังก็มีอาการ ส่ายนะแล้วก็ยังแข็งอยู่นะ อันนี้น่าจะโอเคแล้วมั้งผมว่าคาดว่านะ เพราะว่าในกลุ่ม ให้เครดิต ชื่ออะไรผมลืมอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นเครดิตให้นะเพราะผมไม่ได้เป็นคนหาเอง นะครับสมาชิกในกลุ่มหามานะครับเดี๋ยววันนี้ใส่แล้วลองเปลี่ยนแล้วว่ากันอีกทีว่าเป็นยังไง ช่างสำราญมี Facebook ชื่ออะไรครับ
โคตรยางดำวาล์วโช้คซิ่ง
โคตรยางดำวาวโชคซิงไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะว่า แฟนเพจ Facebook อยู่ตรงไหน
เผื่อพี่มีอะไรก็ ทักถามผม
อ๋อที่เห็นในตัวทายางดำใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อผมเห็นแล้วเคยได้ยินอยู่ ไอ้ที่ขวดขาวๆขวดใสๆใช่ไหม
ใช่พี่
ก็ใครมีคำถามอะไรครับอยากถาม ช่างสำราญเนาะ ก็ถามไม่ได้นะ Facebook ชื่อโคตรยางดำ โคตรยางดำอะไรนะ
วาล์วโช้คซิ่ง
วาวโชกซิ่งมีวาวโชกซิ่งด้วยนะ อันนี้ผมเอาสปริงมาให้ช่างสำราญเปลี่ยนนะครับตามรอย คุณเลยนะผมลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นให้นะเครดิตของ สมาชิกในกลุ่มนะครับที่ไปลองมาแล้ว อันสปริงเดิมนะครับมันจะเป็นอะไรเขาเรียกเป็นสปริง progressive ใช่ไหม สปริงใหม่ที่เอามาก็คือตามรอยเป็นสปริง
สั้นกว่าหน่อยก็โอเคครับ
ยังดีนะไปเอาตัวโหลดมาเพราะตอนแรกไปสั่งมานะมันมีแต่ตัวโหลดหาตั้งนาน
ถ้าตัวโหลดมันจะค่อนข้างแข็งนิดนึง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่วาล์วอ่ะมันก็จะเด้งเหมือนเดิม
อันนี้เราใส่วาล์วไปแล้ว
ใช่เราต้องใส่วาล์ว
เพื่อทำ rebound มัน
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราไปเซ็ตน้ำมันเหนียวเวลามันยุบตัวเนี่ยมันเหมือนว่ามันต้านกันไว้อะแทนที่มันจะลงเร็วมันก็ต้านไว้กลายเป็นแน่นไป
อ๋อ เพราะบางคนเอาน้ำมันเหนียว
เพราะว่าหลังมันหนักอยู่แล้วไง
ก็แข็งกันเลย
ใช่
นี่เสร็จแล้วนะแป๊บเดียว เปลี่ยนแค่สปริง
มันสั้นไปครับพี่
ก็ดูเหมือนนิ่มนิ่มขึ้นนะ นั่นดูแข็งๆนะ
นิ่ม
ใช่ไหม
นิ่มขึ้นพี่
งั้นก็ได้ผลนะครับก็ตามรอย คุณอะไรนะทวัชชัยทวนชัยผมจำไม่ได้ขออภัยนะ ในกลุ่มสมาชิกเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ กลุ่ม EV ตอนนี้ผมเห็นอยู่ 32,000 กว่านะตอนแรกมัน10,000 กว่า กลุ่ม Niu Thailand Club ก็ตอนแรกไม่ถึงพันตอนนี้ 2,000 กว่าแล้วนะ นี่สปริงเดิมครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเร็วไหมแป๊บเดียว เสียเวลาถอดนานกว่า นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะตามรอยไปให้นะว่า ซื้อที่ไหนนี่ครับนี่พอดีไปได้มา Pro Engine แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เซตบายซาเขาก็มีนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เซตบายซาเขาก็มีสปริงนี่มันของ NMAX เหมือนกันเมื่อกี้เห็นเทียบกันอยู่ เท่ากันเลยบอกเลยไม่ต้องไปหาซื้อมาซื้อที่นี่ก็ได้มีเหมือนกัน แล้วก็มีพวกนี้นี่วาล์วแต่ง เขาเรียกไม่ใช่วาล์วแต่งดิตัววาล์วที่มาทำ rebound เวลาเรามาแก้พวก ปัญหาโช้คหน้าเนี่ยวันนั้นผมก็ใส่อันนี้แหละตัววาล์วที่เป็น rebound เขาเรียกอะไรนะเทสลาวาล์วเหรอนั่นแหละ ตามนี้เลย นี่แป๊บเดียวนะ จะเสร็จแล้ว ส่วนใครอยากแต่งทำให้กระบอกโช้คสั้นลงเมื่อกี้ช่างสำราญบอกแล้วนะใช้ กระบอกโช้คของ PCX ปี 2017
เฉพาะแกนนะ
เฉพาะแกนนะ
ซื้อเฉพาะแกนแล้วก็ไปตั
เฉพาะแกน แล้ว
ดกระกึ่งเกลียวเอามา
มากึงเกลียวบนเพื่อที่จะได้ขันตัวเขาเรียกอะไรนะตัวปิดตัวฝาปิดมันอ่ะ
ใช่
จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับของศูนย์นะเดี๋ยวของศูนย์มันเสียแล้วหาเปลี่ยนไม่ได้ ก็เอาแค่ตัวกระบอกบนข้างล่างใช้ตัวเดิมครับ PCX ปี 2017 เผื่อเพื่อนๆอยากลองนะ เพราะว่ามันเท่ากัน ผมก็ใช้นี้ไปก่อน
ตัดให้สั้นกว่าของเดิม1 นิ้ว
หน้ามันก็จะก้มลงเนาะ
เพราะว่าโช้คเดิมอ่ะมันใช้งานอยู่แค่นี้ตรงนี้มันไม่ได้ใช้ละมันใช้อยู่แค่นี้เอง ตรงนี้เหลือเลย เราก็ตัดตรงนี้ออกไปแล้วเพิ่มขึ้นไป
งั้นพอมัน เตี้ยลงผมว่าก็น่าจะดีขึ้นอีกเพราะว่ารถคันนี้มันค่อนข้างสูงนะเวลาเรานั่งอ่ะ คันนี้มันสูง816มิลตัว seat height เขาอ่ะ816มิลงั้นใครพวกประเภทแบบขาสั้น <laughs> ยืนไม่ถึง ตัดสั้นก็ดีเหมือนกันนะ หลังจากเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวสปริงหน้าวันนี้ที่ไปทำมา ก็ ลองขี่มาได้ ประมาณ10กว่าโลนะก็บอกเลยว่า นุ่มขึ้นเยอะนะครับ อันนี้คือสปริงเดิมเดี๋ยวผมใช้เพื่อนๆดูสปริงเดิมของ ตัว รถ ผมให้ดู อันนี้คือของเดิมนะเห็นไหม มันเป็นแบบ progressive อะเนี่ย มีช่วงถี่ตรงนี้แล้วก็ช่วงห่างตรงนี้ ทำให้แบบว่ามันรับน้ำหนักได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้หลายระยะแต่ว่ามันแข็งครับมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ คราวที่แล้วอ่ะมีการตัดนะครับแล้วก็เจียไปแล้ว นะให้มันสั้นลงนะครับแต่ว่ามันก็ยังแข็งอยู่ไงคราวนี้ก็คือไปเอาสปริง NMAX ที่ผมให้เพื่อนๆดูไปเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า เนี่ย แม่ มันแข็งมากเลยนะดูดิ เนี่ยผมออกแรงกด เห็นนะมันแทบไม่ยุบเลย แต่ถ้าเพื่อนๆดูจากคลิป ก่อนหน้านี้ที่ผมทำให้ดูก็คือสปริง2เส้นเลยนะของ NMAX อ่ะ มันเป็นแบบ linear spring อ่ะตัวนั้นอ่ะผมกด2อันน่ะยังกดยุบเลยอันนี้ กดไม่ยุบเส้นเดียวยังไม่ยุบเลย2เส้นไม่ต้องพูดถึง เห็นนะ ไม่ยุบเลยมันแข็งมากอันนี้ผมบอกเลยมันแข็งจริงๆงั้นพอรอไปใส่ในส่วนของตัวสปริงอันใหม่ที่เป็นของ NMAX ที่เป็น linear spring อ่ะ ก็บอกเลยว่านุ่มขึ้น เยอะเลยนะจากที่ผมขี่มานะแต่ผมบอกก่อนยางหน้าผมก็เติมลมอยู่แค่25นะครับ PSI เดี๋ยวผมกดโช้คให้ดู ว่านุ่มแค่ไหนดูนะ เห็นปะ นี่คือแบบออกแรงกดนิดเดียวเองนะ นุ่มมาก อ่ะเลื่อนมอไซค์ลงไปเลยดีกว่า จะได้เห็น นะนี่คือน้ำหนักรถที่กดลงไปบนตัวมอเตอร์ไซค์ซึ่งผม ไม่ได้นั่งนะ เนี่ยมันก็จมลงไปประมาณหนึ่งแล้วเห็นนะ ผมขึ้นไปนั่ง อันนี้นั่งแล้วถ้าเป็นค่าแสกของตัวรถจริงๆแล้วที่นั่งลงไป นะ เห็นไหม ดูดิ มันนุ่มขึ้นอ่ะจริงๆใช้ได้เลยเห็นนะ ไม่ต้องออกแรงเยอะมันก็ซับแรงได้ดีทีเดียว ผมว่าของเดิมมันแข็งไปหน่อยอ่ะอันนี้มันนุ่มขึ้นจริงๆใช้ได้ครับ เนี่ย ใช้ได้เลย ถือว่าโอเคครับ นุ่มดี นะเผื่อเพื่อนๆจะตาม ก็โอเคครับที่ร้านเขาก็มีสปริงของ NMAX ที่เป็น linear spring เหมือนกันเผื่อเพื่อนๆบางคนบอกขี้เกียจไปนั่งหาซื้อ Pro Engine อย่าง ที่ผมไปซื้อมาก็เอาของเซตไบซาก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน เห็นไหมดูดิ นะ ได้อยู่ นุ่มกว่าเดิมอ่ะผมบอกเลยของเดิมมันแข็งเกิน นะครับ ก็ จากที่ลอง ขี่มา สักระยะหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไกลมากนะ10กว่าโล10กว่าโล10กว่าโลป่าวะ10กว่าโลผมว่ามันนุ่มขึ้นอ่ะ เพราะผมก็ขี่ Evo คันนี้มาสักพักแล้วสปริงมันค่อนข้างแข็งอ่ะทั้งหน้าและหลังเลยข้างหลังก็แข็ง ข้างหน้าก็แข็งก็เข้าใจนะรถไฟฟ้าคือแบบมันหนัก ก็เลยกลายว่าสปริงอะไรพวกนี้มันก็จะค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับ แต่เราอยากได้ความนุ่ม ก็ ต้องเปลี่ยนนะก็เป็นประมาณนั้น ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวโช้คอัพเนี่ยผมก็คุยกับช่างสำราญไปแล้วเหมือนกันว่า เผื่อมีเพื่อนสมาชิกสนใจก็ติดต่อไปทาง Facebook ช่างสำราญได้นะครับเผื่อใครสนใจอยากจะ modify ตัวโช้คอัพนะของรถไฟฟ้าผมก็เห็นแก ก็ เปิดคอมเมนต์อยู่ในกลุ่มรถไฟฟ้าเหมือนกันก็ลองไปดูได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับก็เป็นประมาณนี้ส่วนเรื่องราคาอะไรก็ไปลองติดต่อเองแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับโดยรวมผมถือว่าพอใจแล้วผม ปิดโปรเจกต์การ modify โช้คแล้วพอแล้วก็คือโช้คหลังโมแล้วนะครับไปใช้ของ SPN XMAX 310 มิลนะครับส่วนสปริงหน้าเนี่ยไปใช้ของตัว NMAX นะครับตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวโหลดนะ แล้วก็ ใส่ตัว Tesla Valve เข้าไปด้วยก็คือวาล์วอ่ะเพื่อจะทำให้โช้คหน้ามี rebound นะครับก็ทำจาก เซตไบซานั่นแหละนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวน้ำมันโช้คไปด้วยนะครับจากคราวก่อนที่เคยดูไปแล้วตอนที่ผมไปให้เซตไบซาทำเรื่องของตัวโช้คอัพหน้านะครับโดยช่างสำราญนั่นแหละนะครับก็ เป็นประมาณนี้ครับฝากไว้ประมาณนี้ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามอยากสอบถามเกี่ยวกับโช้คอยาก modify ก็ติดต่อไปที่ช่างสำราญแล้วกันอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเพจ ยางดำวาวซิ่ง ไม่ใช่ยางดำวาวโช้คซิ่งโอ้โห ลืมอะไรก็ไม่รู้ จำชื่อผิดก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชม EasyEasy6395 นะครับเหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชม EasyEasy6395 นะครับสวัสดีครับ